สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ คู่ครูไซโร่นะครับ กับบัตรข้อนะครับ คู่นี้ เจอกันมาแค่เกมเดียวนะครับ เป็นคู่ไซโร่นะครับ บุกไปชนะมาได้โดยกอหนึ่งสองนะครับ ก่อนเกมนี้ สองเกมนะครับ เจ้าบ้านคู่ไซโร่นะครับ ได้เสมอกับชนะมาเกมที่เสมอก็มีสกอร์นะครับ เกมนี้ได้เล่นในบ้านนะครับ ได้เปรียบครับ อันดับตารางคะแนนดีกว่านะครับ และเพิ่งชนะด้วยครับฟอร์มแบบนี้ อันดับตารางคะแนนห่างอยู่นะครับ มีโอกาสเบียดได้อยู่แล้ว ฝั่งทีมเยือนอย่างบัตรข้อนะครับ เอฟ ซี มีชนะกับแพ้มานะครับ แต่ในช่วงสองเกมนี้ยิงไปได้หกประตูด้วยกันนะครับ ทั้งเหย้าและเยือนนะครับ ถือว่าแนวรุกคาดหวังได้สูงนะครับ แต่เกมเยือนบ่ไหวนะครับสามเกมหลัง แพ้อย่างเดียว ได้ชนะมาแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ จากเกมแบบนี้โอกาสแพ้สูงนะครับ ฟอร์มนอกบ้านเริ่มออกทะเลแล้วนะครับเทียบฟอร์มเจอกัน และฟอร์มล่าสุด เกมนี้เชียร์เจ้าบ้านครับ มีโอกาสเก็บสามแต้มได้มากกว่านะครับ ฟันธงครับคูไซโร่ครับ ยิงเข้าปลายเนี่ยครับหนึ่งกอหนึ่งศูนย์นะครับความมั่นใจให้เจ็ดเต็มสิบนะครับสำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจของช่องหมูไลท์นะครับขอบคุณครับ